สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมสามหนุ่มค่ะ หลังจากที่ไม่ได้มา ประมาณ 2-3 วันแล้วค่ะ นี่นะคะมาดูนักขันค่ะ เข้าไปหาสามหนุ่ม
เอา
นักขันเข้าไปดูเข้าไปหาพี่หนุ่มแล้วนะคะนี่
เอามาเล่นกับพี่หนุ่มหน่อย
ค่ะ พี่หนุ่มก็จำนักขันได้เลย พี่หนุ่มจำนักขันได้ไหมคะ
เอาอะไรกินอ่ะ
นักขัน
ฮะ
พี่หนุ่มจำนักขันได้ไหมคะ
ก็จำได้อยู่
ถ้าจำไม่ได้คงไม่ให้ไปยืนแบบนี้เนาะ
ใช่
โต๊ะ
จำบุญเลยแก่อ๋อ
ปานสิทธิ์ก็กำลังทำความสะอาดค่ะ ที่รับที่นอนให้พี่หนุ่มค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ
รถ
4 โมงเย็นแล้วค่ะ แต่ว่ายังมีแดดอยู่
ดูตอนเช้า
ปิกาจูด่างนะคะปิกาจูด่าง
ไปด้วย เย็บหมุนไป เย็บหมุนไป
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
เย็บหมุนไป หมุนไป เย็บหมุนไป
เดี๋ยวจะมีคุณหมอ มาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มา วัดส่วนสูงให้ค่ะ ต่อสัญญาค่ะ มาเจาะเลือดด้วยนะครับ น่าจะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละเนาะ ควานสิทธิ์เนาะ
ครับผม
ค่ะ
รอจน คุณหมอไม่รู้ไปไหน
คุณหมอน่าจะไปถ่ายตัวอื่นอยู่หรือเปล่า
โทรไปก็แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจนถึงเวลาหมดเวลาแล้ว
วันนั้นโซ่หลุดหรือว่ายังไงคะ เห็นมาเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนข้างครับ
อ๋อ เปลี่ยนข้าง
ข้างสลับขา
สลับขา เราใส่ปลอกไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะ
อ๋อ
สาเหตุที่ใส่ปลอกไว้เพราะอะไรคะควาน
กันไว้ครับ กันไว้ เผื่อเวลาพลาด
ค่ะ
คุณลึกคุณลึก
เช็คดูให้หน่อยค่ะนะคะ เป็นยังไงเช็คหรือยัง
อ๋อแล้ว ยกโซ่ปอกขึ้น
เล็บเป็นยังไง มันเล็บฉีกหรือเปล่า
ดิน เอา
สูงขึ้นไหมคะเนี่ย
สูงสูงมากเลย
ให้จับดูหางได้ไหมนี่
ได้เอานี่เอา
โอ้หางพี่หนุ่มของเรา
โอเค ที่ก็ไม่
แม่จะเก็บไว้ถักเองค่ะ ใครอยากได้แหวนหางช้างของพี่หนุ่มก็ ทักไลน์หาคุณแม่เลยนะคะนี่ <laughs> ยืนแกว่งหางไปมาไปมา เขาจะอยากขึ้นตัวเมียไหมคะนักขัน
ก็ถ้าเขาเต็มตัวเขาก็อยากขึ้น ถ้าช่วงนี้คงจะขึ้นไม่ได้แล้ว ก็ คือต่อพุ่งดิ คือต่อพุ่งดิ
ต้องบำรุงกว่านี้ใช่ไหมคะถึงจะขึ้นได้
ใช่ ต้องอ้วนๆหน่อย
ก็รอนาทีมาถ้ายังไงก็จะลองให้ขึ้นลินดาดูก่อนค่ะ เพราะว่าลินดาขึ้นง่าย แต่ต้องให้นักขันมาช่วยค่ะ ควานใหม่ต้องอาศัยแบบ ความรู้จากนักขันก่อน มาถ่ายก้นพี่หนุ่มวันนี้ ไปดูพี่โก้กันนะคะ โอ้ปุ๋ย มูลช้างเยอะแยะเลยค่ะ ท่านใดอยากได้ปุ๋ยมูลช้างมาเอาได้นะคะ
โอ้โห ไม่พูดกันยังเลย
อยู่ที่บ้านพี่หนุ่มสุรินทร์ค่ะ โก้ครับ โก้ครับ โก้ครับ
พัทยังจะให้
เห็นหน้าคันนะคะก็เลยไม่ครับเลย
เขาไม่ชิน
ก็เลยไม่ตอบเลย
เราไม่ค่อยได้อยู่กับเขา
ดูสายตาลอกแรกลอกแรกเลย
ดูนกตึงเลย ดูนกตึง
โก้ครับ
ระทึกมาก
หูกลางเลยนะคะนี่
หมุนตามเลย
เห็นนักขันมาหูกลางเลย เชือกนี้คุณแม่ก็เข้าเก็บขี้เก็บทำความสะอาดได้นะคะนี่ เข้าเก็บขยะเข้าเก็บขี้ได้สบายเลย น้ำไม่ไหลใช่ไหมคะควานสิทธิ์ น้ำไม่ไหลใช่ไหมคะ
ไม่ไหลเพราะว่าไฟดับ
ไฟดับค่ะน้ำไม่ไหลเลย สองหนุ่มยังไม่ได้กินน้ำเลยค่ะ เขาน่าจะทำไฟใหม่ค่ะ
เอาแต่ฝุ่นเนาะ
น่ะ
ได้โต
ระวังเด้อ โอ้ ผมยาวมากเลยน่ะผมตรงนี้น่ะตรงหัวน่ะ ยาวมากเลยค่ะขนค่ะ
เคยถูต้นไม้
เพราะว่าไม่เคยถูต้นไม้ไม่เคยอะไรค่ะนี่ซูมให้ดูค่ะ โอ้ผมยาวมากเลยค่ะ ไม่เคยเห็นพี่หนุ่มผมยาวขนาดนี้เลยค่ะ
มันเป็นแมงมดแล้ว
ใช่ค่ะจะเป็นช้างแมมมอสแล้วค่ะ ผมยาวมากเลย ทุกทีจะได้ถูต้นไม้นะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือไม่ได้ออกค่ะได้อยู่กับที่
ใจคนมองว่าเราอ่ะ พัดเบิก รอวะ
พี่โก้ยืนมอง
ลาอะไร กูไม่ลากเลย ไม่ว่าจะให้ ไม่ว่าจะให้
ดูนะคะโยนหญ้าให้พี่โก้นะคะพี่โก้จะทำยังไง
ใจเย็นใจเย็น ดูโหนกนะครับโหนกจะตึงเลย
<laughs>
พร้อม พร้อมปะทะอย่างเดียวเลย
พร้อมทุกสถานการณ์พี่โก้บอก
เราไม่เคยจับเขาก็อย่างนี้แหละ
เวลา ให้ปล่อยดะอะไรปล่อยดาวเน่าผม
คุณแม่ได้ไหม หลังจากที่ไม่ได้ เข้าเก็บกวาดทำความสะอาดเป็นปีแล้วค่ะ
โอเคครับ
ไปดูกันเลย
จะทบทวนความหลัง ของแม่งนกับพี่โก้
จำได้เหมือนเดิมเลย
ก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมเข้าใกล้ไม่ได้
เอาเด้อโต๊ะ
แล้วภูมิบอกยัง
คืนวิจูเจกัน จูเออ
บีวีเออ
ก็บอกมาเราเพื่อนจริง
ก็ปกตินะครับ ไม่หันตาม
เอาเด้อ
เริ่มสนใจ คือไม่สนใจนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายเข้าใกล้ไม่ได้ครับ ถ้าเป็นผมนี่เข้าใกล้ไม่ได้เลย
ระวังมาจอม
นี่คือคุณแม่องุ่นนะครับ ทบทวนความหลัง กับพลายซิโก้ หรือ พลายท่าตูม ก็ยังจำกันได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีคนมาเฝ้าอย่างนี้เขาก็กล้าเข้าอยู่ครับ ปกติก่อนก็จะมีนาเชษยืนเฝ้านะครับ แต่นี่นาเชษไม่อยู่แล้ว เขาเลยไม่เคยเข้าไป วันนี้เขาได้เข้าไปลองดูอีก ก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีปฏิกิริยา ธรรมดาปกติ
ยังว่ากันยังวะ ว่ากันยังวะ
ว่าขยังน่ากับเรา
สุรินทร์ก็ร้องหิว
อันนี้เป็นหน้าที่ของควาน
โอเคครับ
ก็สรุป